สวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับสำหรับวันนี้วันคริสต์มาสนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ลงภายในวันนี้นะฮะ เพราะว่าผมอัดคลิปช่วงบ่าย2จะบ่าย3แล้ว ถ้าคลิปนี้ได้ลงวันนี้นะ ก็แสดงว่าเผาคลิปหนักมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาใช้ผลไดโนเสาร์ผลใหม่นะฮะเล่นครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาอยู่ในห้องวีนะฮะและตอนนี้เนี่ยน้องมิวอยู่ในห้องวีกับเราด้วย ไม่ได้มีแค่น้องมิวสิมีเข้าหุงด้วยนะฮะยังไงโผล่เข้ามาในกล้องแล้วโอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาคุยกับน้องมิวเรื่องไอ้ต๊อดหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ไอ้ต๊อดเนี่ยมาบุก map ผมนะฮะต้องถามเลยว่าเป็นอะไรกันนะครับ อ้าวเชียลืมเปลี่ยนภาษา <laughs> น้องมิวเรียกหนูมาคิดถึงเราสิเปล่าครับจ๋าเอาจ๋าจ๋าแล้วนะจ๋าแล้วนะเป็นอะไรกับไอ้ต๊อดกันแน่ถามให้เคลียร์ฮะถามให้เคลียร์ต๊อดไหนนี่เฮ้ย มันเป็นผัวหนูใช่ไหมหนูไม่รู้จักผมว่าไม่ใช่หรอกท่านผู้ชมครับไม่ใช่หรอกมันบอกว่ามันเป็นผัวหนูนะแฟนหนู ไม่ใช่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 หนูบอกความจริงมาครับบอกความจริงมานะมีคนหึงน้องมิวด้วย เปล่าแค่อยากรู้เฉยๆแค่อยากรู้มันเป็นใคร คือพี่อั๋นเป็นแฟนหนูไงอ่ะพูดไม่รู้เรื่องละพูดไม่รู้เรื่องละนะฮะบอกความจริงมา ไปคบกันตอนไหนครับ พี่ก็หงเป็นกิ๊กอ๋อจะบอกว่าตัวเองเป็นแฟนผมแล้วเขาหงเป็นกิ๊กว่างั้นเถอะมันไม่ใช่แบบนั้นนะน้องไม่ใช่แบบนั้นเลยน้องเข้าใจผิดแล้วครับพี่อยากรู้เหรอ ใช่ บอกมาสิ บอกมาเลยนะจ๊ะบอกมาจ้ะหนูบอกความจริงพี่ก็ไม่เชื่อ เชื่อแค่บอกว่ามันเป็นผัวน้องมิวพอมีอะไรมาแลกกับคำตอบหนูไหมผลใหม่อะไรงี้ได้ มาสู้กันถ้าแพ้บอกความจริงพี่ ถ้าชนะพี่พี่ให้ผลถาวรใหม่โอเคปะล่ะ เดี๋ยวไปรอเก็บผลก่อนถ้าหนูได้ผลแพงกว่าพี่อั๋นต้องบอกรักหนูอะไรครับเนี่ยโอเคก็ได้ โอเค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 ไปเก็บผลกันอีก5 นาทีนะฮะ เอาล่ะมาแล้ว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  มาแล้วปึ๊บ โอเค กล่องไหนกระโดดมาหาผมกล่องนั้นแหละได้แน่นอน เร็ว สองฝั่ง กล่องนี้ก็ได้วะสีเหลือง ได้อะไรโอ้ ผลระเบิด แล้วน้องมิวล่ะ น้องมิวได้ผลควันยา เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราได้เวลาถามความจริงกับน้องมิวแล้วครับซึ่งผมต้องเอาชนะน้องมิวให้ได้ก่อนนะฮะแต่ว่าน้องมิวเล่นผลคิสึเนะว่ะอันนี้น่าจะยากอยู่นะแพงกว่าพี่อั๋นหนูรอพี่สัญญาอยู่พี่อั๋นผลหนูแพงกว่าอ๋อสัญญาอ๋อ ได้ รักเข้าหุ่งครับ เป็นไงเกิดไฟแค้นหรือยัง เกิดไฟแค้นหรือยังเกิดไฟแค้นหรือยัง เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน มาดิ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  มาดิ มาดิมาดิ เออมาดิ โอ้ย เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ไม่โดนเลย นี่ผมเพิ่งเล่นผลใหม่ด้วยท่านผู้ชม แปลงร่างด้วยแปลงร่างด้วย มามา มา ยังแปลงร่างไม่ได้ด้วยว่ะแปลงร่างแปลงร่าง โอ้โห ต่างฝ่ายต่างทำโอ้โห โอ้โห หลงคืนร่างเดิม กด skill ยังไม่เซียนเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับแล้วน้องมิวข้างฮะน้องมิวจะฆ่าผมน้องมิวจะฆ่าผมน้องมิวข้าง เฮ้ยเฮ้ย โอ้น้องมิวข้างน้องมิวฆ่าผมช่วยผมด้วย น้องมิวข้างน้องมิวจะฆ่าผม เฮ้ยแปลงร่าง โอ้ ข้างใหญ่เลยข้างใหญ่เลย โอ้ เขาเล่นผลเป็นเหมือนกันนี่หว่าเขาเล่นผลนี้เป็นเหมือนกันนี่หว่า คาบ ต่อด้วยดี อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมคาบซัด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  เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า พี่อ่านนิสัยไม่ดี <laughs> พี่ชนะบอกความจริงมาพี่อ่านขี้โกงเอาใหม่อะไรอ่ะ อ่ะก็ได้ก็ได้ โอเค มา3รอบหนูไม่ได้บอกว่ารอบเดียวได้ให้เปิดก่อนเลยมา เอาดิเอาดิให้เปิดก่อนเลยให้เปิดก่อนเลยเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ อ๋อจะไปฟาร์มก่อนเอาไปฟาร์มหางก่อนโอเค ได้เดี๋ยวรอก็ได้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเอาผลไดโนเสาร์มา PVP นะ PVP กับน้องมิวคนแรกเลยนะฮะเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ อ้าวพร้อมแล้วเหรอ พร้อมแล้วนะอุ้ยเชี่ย อุ้ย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 เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่เนี่ยซัดซัดเลยซัดเลยซัดเลย ซัดเลย เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ เกือบไปแล้วโอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้ว มาดิ มาดิ ไม่โดน ซัดซัดซัดเลยซัดเลย ซัดเลย ซัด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 มัน ซัดมันทีเล็กลูกพ่อ จับคาบซัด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 เพื่อ ฮ่าฮ่าฮ่า สองแล้วสองแล้ว แรงจังอ่ะ ก็พี่เป็นคนแรงครับผมต่อให้ด้วยนะท่านผู้ชมครับผมอยู่ฝั่งมาลีนนะฮะผมอยู่ฝั่งมาลีนค่าหัว9ล้านนะครับน้องมิวนะฮะอยู่ฝั่งไพเรตนะฮะโจรสลัด18ล้านนะครับ18ล้านนะครับ ต่อเลยไหมต่อเลยไหมผลใหม่โกงไม่โกงไม่โกงเลย รอ V4 หมดสิจะโกงเหรอโอเคได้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 อุ้ยรู้สึกว่าน้องมิวมีน้ำโหทุกคนครับน้องมิวเขามีน้ำโหว่ะไปฟาร์มโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย แรงชิบหายเลยท่าเนี้ย คาบคาบคาบเลยนี่ทุ่มเข้าไป เกือบตายแล้วกูเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเกือบตายเกือบตาย อือ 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 อืออุ้ยเชี่ย โอ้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  โอ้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  โอ้ โอ้ไอเลือดเหลือน้อยตั้งตัวไม่ทันเมื่อกี้แปลงร่างยังไม่ได้นะถ้าผมหันไปสวนแล้วผมแปลงร่างนี่ผมชนะไปแล้ว พี่ชนะ2บอกความจริงมาเลย หนูให้พี่ชนะเฉยหรอก2เกมแรกโอ้โหดูเขาพูดฮะดูเขาพูดฮะดูเขาพูดฮะ บอกมาซะชนะหนูให้ได้อีกเกมสิเดี๋ยวบอกได้ ไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง เฮ้ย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 ขี้โกงเหรอ ขี้โกงเหรอ ขี้โกงเหรอฮะขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอเฮ้ย ขี้โกงแล้วขี้โกงแล้ว ขี้โกงแล้วขี้โกงแล้วแบบนี้ขี้โกงแล้ว ขี้โกงแล้ว ตับ โกงสุดๆเลย โหโอ้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะ เฮ้ยเฮ้ยโกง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  ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮียจม โอ้ยจมดิน มันขึ้นไปไงเนี่ย โอ้ยอึดเกินอึดเกิน แย่แล้วแย่แล้ว ยะ ยะ อี อืม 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 อืมโอ้โหย อ้า โอ้ยไม่จริงนะ ที่ฉันแพ้เหรอเนี่ยนี่ผลไดโนเสาร์แพ้อย่างนั้นเหรอ ไม่จริง 2-2ตัดสินไหมไม่เอาขี้เกียจแล้วไม่อยากรู้ก็ได้ความจริงอะไรนั่นน่ะไม่เอาไปละผลคิสเนะมันโกงมันโกง มันโกงคิสเนะมันโกงไดโนเสาร์มันช้าไงท่านผู้ชมไดโนเสาร์มันช้าใช่ไดโนเสาร์มันช้าใช่แล้วโอเคทุกคนครับคลิปนี้นะฮะผลไดโนเสาร์นะผมเพิ่งเล่นวันแรกเฉยๆหรอกจริงๆถ้าผมเล่นหลายๆวันเนี่ยผมเล่นจนชินเนี่ยรับรองว่าแพ้ผมแน่นะฮะโอเคแค่นี้เลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้เลยไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยครับพี่สัญญาจะบอกรักหนูไงไม่เคยพูดเลยลืมไปแล้วโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับโอ้โหเจ็บใจจริงๆ